พี่แมตช์ระหว่างนี่ครับแมนยูกับลิเวอร์ไอ้ไม่ลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้นะครับว่าแฟนแฟนแฟนแมนยูใช่ไหมเนี่ยมีความเห็นไงครับ
ยับ ยับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับคุณคิดว่าไงครับวันนี้ซิตี้กับแมนยูครับ
ผมว่าแมนยูยิงไม่ได้สักลูกครับคอยดู
ไม่ได้สักลูกเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ซิตี้นะคุณ
แมนยูยิงไม่ได้สักลูก
แล้วซิตี้จะชนะกี่ลูกครับวันนี้
สามขึ้น
สามขึ้นเหรอครับโอ้แล้วคราวนี้แฟนผมว่าไงครับต้องเชียร์แมนยูใช่แล้ว
โอ้โห บิ๊กแมตช์ครับ
บิ๊กแมตช์เลยนะครับ
อ่าเรื่องศึกดาวแมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ครับ
ครับผม
แมนเชสเตอร์วันนี้ is red ครับแมนเชสเตอร์ is red
โอ้ โอ้เห็นไม่ตรงกันนะครับ
อ่าวันนี้ วันนี้ แมนยูไม่ยอมแน่นอนครับ แม้จะเป็นทีมเยือนและฟอร์มแย่กว่าครับ แต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีครับ หัวใจครับ ทีมที่ยิ่งใหญ่มาก่อนครับ แมนยูวันนี้บุกเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งครับผม
โอ้ครับโอ้ดูครับ ดูครับแต่แต่ละคนครับแต่ละคน
เออ
ต้องเตะขาด้วยขาหักครับ
นี่ครับแฟนผีแดงคนหนึ่ง
มีทางเดียวคือต้องเตะเตะให้ได้ขาหัก
เออ
นี่นะครับก็ได้ฟังความเห็นจากแฟนผีนะครับตัวจริงนะครับกับแฟนผีตัวปลอมไปแล้วนะครับใครคิดว่าเราจะยังไงนะครับเรามาดูลุ้นกันวันนี้สี่ทุ่มครึ่ง
แฟนพีเฉพาะกิจ
ครับหน้าจอนะครับผมเอ่อเอมิเรตสเตเดียมครับเอ
เรามีนัดกัน ครับผม
อสุดยอดเลย
คุณก็ต้องเชียร์เลยครับเพราะคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย
ถูกต้องครับ ต้องเชียร์แมนยูครับ
ทำไมไม่เชียร์ให้ชนะไปเลยล่ะครับทำไมว่าเสมอ
เอาเสมอก่อนครับเอาผมผมคิดถึงความเป็นจริงฮะ
อ๋อต้องมองโลกตามอ๋อ
มองโลกตามความเป็นจริงดังวิทยาศาสตร์ครับผม
ชนะนี่ไม่มีโอกาสเลยเหรอครับ
นะนี่
คุณไม่คิดว่าอุดถ้าเกมแล้วเตะตูมเดียวเข้าอย่างนี้ไปเหรอ
ยาก ยากอยู่ครับยากยากครับยากครับ
ยากเลยใช่ไหม โอ้ ไม่แน่ครับไม่แน่เพราะว่าเทนฮากเนี่ยถนัดเรื่องอุดอยู่แล้วครับ
เออรับแล้วสวนครับอ่า
คุณไม่คิดว่าเทนฮากจะอุดแล้วอุดอยู่แล้วครับ
ดีครับพี่โยครับ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะลูก corner ครับโดนแน่ๆครับ
แฟนแมนยูสัมผัสสัมผัสผลนู้นเนี่ยเอ
โอ้ครับ
อ
นี่ครับ
ผมบอกเลยลูก corner โดนแน่ๆ
โดนแน่ๆครับโอ้
ครับ